ฟักทองเป็นผลไม้ที่เราพบได้ในอาหารทั้งคาวและหวาน การกินฟักทองส่งผลดีต่อสุขภาพในหลายด้านค่ะ เนื่องจากฟักทองอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิด มีแคลอรี่ต่ำ และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์ของฟักทองมีดังนี้ ปกป้องสายตา ฟักทองอุดมไปด้วยวิตามิน A ที่มาจากสารเบต้าแคโรทีน สารที่ก่อให้เกิดสีส้ม สีแดง หรือสีเหลืองในฟักทองโดยวิตามิน A มีส่วนช่วยบำรุงสายตาและป้องกันโรคเกี่ยวกับดวงตาอย่างตาบอดกลางคืน นอกจากนี้ฟักทองยังมีลูทีนและซีแซนทีนที่ช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตาจากอายุที่มากขึ้น อย่างโรคจอประสาทตาเสื่อมและต้อกระจก รวมไปถึงมีวิตามินซีและวิตามิน E ที่ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระที่มาทำร้ายดวงตาค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายฟักทองเป็นแหล่งของวิตามิน A ที่มีประโยชน์ต่อระบบต่างๆในร่างกาย และหนึ่งในนั้นก็คือระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งวิตามิน A นั้นมีบทบาทในการผลิตและการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว หรือระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆดียิ่งขึ้น และวิตามินซีอาจช่วยบรรเทาอาการจากหวัดได้ด้วย ช่วยในการลดน้ำหนักและการย่อยอาหาร ฟักทองมีปริมาณไฟเบอร์ หรือใยอาหารมากไม่แพ้ผลไม้ชนิดอื่น ช่วยทำให้เราอิ่มนานขึ้น ลดความอยากอาหารไปได้มาก อีกทั้งยังช่วยให้กระบวนการย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ป้องกันปัญหาท้องผูกได้ดี จุดเด่นของฟักทองอีกอย่างหนึ่งก็คือมีแคลอรี่ต่ำ และมีปริมาณน้ำสูง โดยฟักทองปริมาณ 245 กรัม จะให้พลังงานต่ำกว่า 50 กิโลแคลอรี่ และให้ปริมาณน้ำเกือบ90%โดยสามารถกินแทนข้าว หรือมันฝรั่งที่ให้พลังงานสูง เสริมสุขภาพผิวพรรณ สารเบต้าแคโรทีนอย่างวิตามิน A รวมถึงลูทีนและซีแซนทีน ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพผิวทั้งสิ้นค่ะ โดยจะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและอันตรายจากรังสี UV ทำให้ผิวหนังดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดี ปัญหาผิวที่เกิดจากแสงแดดอย่างริ้วรอยก็จะดูลดลงด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีวิตามินซีที่ใช้ในการผลิตคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของผิวหนัง ถ้าหากว่าเราขาดคอลลาเจนไป ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผิวในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยบนหน้า ผิวหนังแห้ง และขาดความชุ่มชื้น ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง คงจะมีหลายคนที่ไม่เคยรู้ประโยชน์ของฟักทองในด้านนี้มาก่อนนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยมีงานศึกษาวิจัยเกี่ยวกับอาหารที่มีเบต้าแคโรทีนสูง และพบว่าอาจจะช่วยลดโอกาสของการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ เช่น มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งคอ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งเต้านมค่ะ ด้วยคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสร้างความเสียหายต่อเซลล์ภายในร่างกาย และอาจนำไปสู่โรคมะเร็งได้ จึงคาดกันว่าสารเบต้าแคโรทีนนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันเซลล์ต่างๆจากอนุมูลอิสระนั่นเอง นอกจากนี้ประโยชน์ของฟักทองที่ได้รับการศึกษาวิจัยก็ยังมีอีกหลายประการด้วยกัน เช่น ช่วยป้องกันโรคหืดและโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงของโรคอ้วน หรือกระทั่งเสริมสุขภาพเส้นผมแต่ว่าการกินฟักทองเพื่อประโยชน์ทางด้านการรักษาโรค ควรจะรอการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันประสิทธิภาพ และควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้สูงอายุ เด็ก และสตรีมีครรภ์ถึงแม้ว่าประโยชน์ของฟักทองจะมีมากมาย แต่ควรจะรับประทานฟักทองอย่างพอดี พอเหมาะจะดีที่สุด และควรระมัดระวังการรับประทานฟักทองที่นำไปแปรรูปเป็นอาหาร หรือขนมชนิดต่างๆ เพราะอาจจะมีส่วนผสมของน้ำตาลในปริมาณมากได้ ผลไม้อีกชนิดที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายซ่อนอยู่ คือฟักแม้วหรือมะระหวาน ที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะโฟเลตหรือวิตามิน B9 ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อทารกและคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ อีกทั้งยังมีใยอาหารสูง ให้พลังงานต่ำ จึงถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักและประโยชน์ของฟักแม้วก็มีมากมายเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์และเด็กทารก อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ ว่าฟักแม้วนี้ถือเป็นแหล่งของสารอาหารอย่างโฟเลตหรือวิตามิน B9 ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย โดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ทารก หรือผู้ที่กำลังวางแผนตั้งครรภ์ เนื่องจากโฟเลตนั้นเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตทางสมอง และไขสันหลังของเด็กทารก โดยฟักแม้วปริมาณ 100 กรัม จะให้โฟเลตประมาณ 93 ไมโครกรัม หรือประมาณ 45% ของปริมาณโฟเลตที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันค่ะ มีงานวิจัยพบว่าการกินอาหารที่มีโฟเลตอย่างน้อย 400 ไมโครกรัมต่อวันในช่วงก่อนตั้งครรภ์และในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะผิดปกติในกลุ่มหลอดประสาทไม่ปิด หรือภาวะที่สมองและไขสันหลังของทารกโตไม่เต็มที่ อย่างโรคสไปนาไบฟิดา รวมถึงงานวิจัยอื่นๆที่ชี้ว่าการรับประทานโฟเลตอาจช่วยลดความเสี่ยงในการคลอดทารกก่อนกำหนดและภาวะโลหิตจางของผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ได้ค่ะ ดีต่อหัวใจ การกินฟักแม้วนั้นอาจจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด เนื่องจากฟักแม้วอุดมไปด้วยสารอาหารอย่างไฟเบอร์หรือใยอาหาร ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีงานวิจัยหลายชิ้น พบว่าอาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ความดันโลหิต หรือการอักเสบในร่างกาย ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ฟักแม้วเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลหรือกลูโคส และดูดซึมเข้ากระแสเลือด อีกทั้งฟักแม้วก็ยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์หรือใยอาหารที่อาจจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยช่วยชะลอกระบวนการย่อยและดูดซึมคาร์โบไฮเดรตของร่างกาย รวมถึงช่วยให้ร่างกายรู้สึกอิ่มนานขึ้น และอยากอาหารน้อยลงค่ะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ไมริซิทิน สารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่การศึกษาพบว่าอาจจะมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยการช่วยกระตุ้นให้ร่างกายไวต่ออินซูลินมากขึ้น รวมถึงอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งบางชนิด อย่างมะเร็งตับ มะเร็งผิวหนัง มะเร็งตับอ่อน หรือมะเร็งลำไส้ เนื่องจากไมซิริทินอาจช่วยยับยั้งเซลล์หรือเอนไซม์บางชนิดที่อาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ วิตามินซีเป็นวิตามินที่ร่างกายต้องการในกระบวนการผลิตคอลลาเจน รวมถึงช่วยป้องกันผิวหนังจากการถูกรังสี UV ทำร้าย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีงานศึกษาหลายชิ้นที่เกี่ยวกับประโยชน์ของวิตามินซีต่อผิวหนัง พบว่าวิตามินซีอาจช่วยป้องกันหรือบรรเทาปัญหาผิวหนังต่างๆ เช่น ปัญหาริ้วรอย ผิวเหี่ยวย่น จุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำ ผิวแห้ง หรือผิวหยาบกร้านเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ฟักแม้วก็ยังเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ดีต่อผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เนื่องจากฟักแม้วเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานต่ำ โดยในฟักแม้วปริมาณ 100 กรัม จะให้พลังงานประมาณ 19 กิโลแคลอรี่ และอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่มนานขึ้น มีประโยชน์ต่อระบบขับถ่าย และป้องกันอาการท้องผูก
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ